สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ จะขอกลับกล้องให้ดูย่ามอดนะคะ ขอกลับกล้องให้ดูย่ามอด ยายไหม ยายจะกลับกล้องให้ดู ยายก็จะเดินไปเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เดินไปตรงนี้ย่ามอดจะเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปก่อนเนาะ ยายก็ค่อยๆเดินเด้อ เพราะไม่ได้เดินตามทาง เดินตามทางนะเพื่อนๆ ไม่ได้เดินตามทาง เดี๋ยวไปตรงที่แบบว่า มันมีหลุมมีบ่อมี ไอ้นั่นสวยๆ โอ้หนูยายมองไกลๆก็เห็นสวยอยู่ เดี๋ยวยายก็จะหยุดแล้วก็ส่องให้ดูเนาะ หยุดแล้วก็ส่องให้ดู เดินบุกป่านะคะ แต่มันก็เดิน คือมัน ยายเดินในที่เตียน เดินที่เตียนค่ะ มันก็มี ต้นบลูเบอรี่ก็นิดๆหน่อยๆเนาะ ต้นบลูเบอรี่นิดๆหน่อยๆ ต้นบลูเบอรี่นิดๆหน่อยๆ เอา ยึกยักหรือเปล่า จะกลับกล้องหรือจะเดินอย่างนี้ดี เดินอย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> ยายก็ จะกลับกล้องให้ดู มันก็ ดูอย่างนี้มันก็เหมือนเก่าเลยเนาะ ใช่ไหมเพื่อนๆ ดูอย่างนี้ก็เหมือนเก่า ก็เดินไปเรื่อยแล้วก็ จะหยุดสักนิดนึงนะคะ อาจจะยาวนิดนึง เพราะต้องการ คลิป ต้องการ จะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ หินจะหิน <laughs> แอคท่าเลย <laughs> แอคท่าเลยยายสุภา เดินอยู่คนเดียว ซื้อ ลมนะเนี่ย นกก็อยู่ฝั่งนู้น เราก็เดินในหินอย่างนี้เราก็ต้องค่อยๆเดินเนาะ ถ้าเกิดหกล้ม โทรศัพท์ก็พัง หกล้มโทรศัพท์ก็พัง คนก็เจ็บ แล้วก็เพื่อนๆก็จะไม่ได้ดูคลิปหลายวันเลย ถ้ายายล้ม <laughs> นกจ๋า เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงเนาะ กลับกล้อง เผื่อจะได้นก นกก็บินเนี่ยเพื่อนๆเห็นนกไหม เนี่ยมันจิกหัวนะ ดูปากมันยาวๆปากมันยาวจ้ะ ดูจะตะพือให้มันวิ่งก่อน <laughs> ตะพือทำไม <laughs> นกก็บิน นกก็บินส่องนกก่อน ยายไม่ซูมนะคะเพื่อนๆมองไปตรงไหนก็มีแต่หญ้ามอดเด้อในโซนเนี่ย ค่อยๆก่อน ค่อยๆก่อนนะคะ โอ้ยยังทำได้ เยอะอยู่นั่นเนี่ย ตั้ง เดี๋ยวจะเดินเข้าไป ข้างในนี่เดี๋ยวก็จะเดินกลับไปตาม ทางเลย มันก็ไกลอยู่เพราะถ้ายายบุกป่านี่ก็คงจะไกลมากนะ กลับกล้องมาหายายดีกว่า กลับกล้องมาหายาย เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ย งามเด้อ หินนะไม่ใช่ยายนะ <laughs> ยายก็งามอยู่นะ <laughs> แต่ยายชอบเต้นเด้อพี่น้องจ๋า ยายชอบเต้น ก็สนุกดี สนุกดีเนาะสนุกดี เนี่ยเห็นหินทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยาก ให้ยายนำเสนอหญ้ามอดก็คอมเมนต์มาบอกด้วยจ้ะ เพราะคลิปยายช่วงนี้มีแต่ดอกไม้จริงหญ้ามอดมันก็มีตลอดเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดหิมะลงก็มองไม่เห็นเด้อพี่น้องจ้ะ ได้ยินเสียงยายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลมด้วย ได้ยินเสียงไหมเอ้ามันก็มีทางคนเดินมานี่ เขาก็เดินลัดเหมือนกันเนาะเขาก็ แบบประเภทที่ว่า เขาก็ขี้เกียจเดินกัน <laughs> ไอ้นั้น <laughs> เหมือนยายเลย น้องไตเขาจะเดินมาดูตรงนี้เหมือนยายเลยนะเนี่ย เอา ยาวหน่อยเด้อพี่น้องจ้ะคลิปนี้ อาจจะเป็น นักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาติเนาะ เขาเข้ามาดู เห็นสวยดีอ่ะ ธรรมชาติจริงๆเด้อ ฮะ ดูดิ ทางตรงนี้น่าจะ เนี่ยเวลา นานๆน้ำมันก็จะไหลลงไปเนี่ย ไหลลงไปถึงนู่น ฝนประเทศนี้ตกก็ ไม่ต้องกังวลเลยตกกระยุ้มกระย้ำ ไม่เหมือน ประเทศไทยตกแล้วฟ้าร้อง <laughs> ว้าว ว้าวตรงนี้สวยมากเดี๋ยวยายจะให้ดูเด้อ เดินก็จะอันนี้ มีทั้งดอกไม้มีทั้งวิวสวยตรงนี้ ดอกไม้และวิวก็สวยด้วย เพื่อนๆเห็นดอกสีม่วงไหม ดอกสีม่วงเดี๋ยวยายกลับกล้องให้ดูนะคะวิวตรงนี้สวยมากเลย ยายไม่ซูมนะคะยายไม่ได้ซูม เนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า หิน นกจ๋านก หินแบบประเภทที่ว่า เขาก็แตกมามั่งเนาะแตกมาแล้วเขาก็มาตกอยู่ ข้างๆข้างๆกันคละกันไปโอ้ยสวยจ้ะ สวยจ้ะสวยจ้ะ เดี๋ยว ก็ มาถ่ายวันหลังก็มาอีกโซนหนึ่ง จะมาอีกโซนหนึ่งเด้อพี่น้องจ้ะ เดินอีกนิดนึงนะคะ ยึกยักไหม เวลายายเดิน ยายก็ไม่ค่อยได้ดูกล้องเด้อ เพราะถ้าเดินดูกล้องแล้วก็ มันจะทำให้ยาย สะดุดก้อนหินเพราะมันเป็นก้อนหินจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูที่ มันอยู่คละกันเด้อนะ ซูมมาเดี๋ยวยายซูมให้ดูเด้อ ซูมแล้วจะชัดไหม ซูมแล้วเดี๋ยวก็เตะเตะเตะ เตะเตะให้มันชัด ถ้าใครทำ YouTube ใหม่ๆนะเวลาถ่ายวิดีโอถ้าเกิดไม่มันเบลอก็แตะๆนะคะแตะๆเข้าไป แตะๆแล้วมันก็จะชัดเพราะว่าบางที เราถ่ายแล้วเราก็หยุดเนาะ กลับ เหมือนยายเนี่ยเดี๋ยวก็กลับหน้าเดี๋ยวก็กลับหลัง ก็เวลาเราเปลี่ยน ปุ๊บ แล้วกล้องมันก็จะมีปัญหา กล้องมันจะมีปัญหาเราก็ต้อง แตะแตะ แตะแตะเด้อพี่น้องจ๋า กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้อาจจะยาวเนอะ ยาวๆเผื่อ FC ใหม่ๆเผื่อ FC ที่เขาชอบดู เผื่อ FC ที่เขาชอบดูนี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ อันนี้ยายก็ยืนอยู่ยายก็วนให้ดูเด้อพี่น้องจ๋า เพราะมันเป็นวิวตรงนี้สวย สวยสำหรับยายนะสำหรับเพื่อนๆยายก็ไม่รู้เหมือนกันดูเมฆสิ ดูเมฆเหมือนกับติดกับ หินตรงนี้เลย จับพอกล้องเราจับเนาะเหมือนกับติดอยู่กับภูเขาเลยเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยว ยาย จะไปถ่ายตรงนู้นอีกนิดนึง เดินกลับแล้วยาย เดินกลับแล้วเด้อ ใครมากับยายก็เดินกลับเด้อ <laughs> มากับยายก็เดินกลับนะคะ เพราะว่า จะบุกป่าไปไม่ได้แล้ว รู้สึกจะเมื่อยขา เดี๋ยวเดิน กลับย้อนกลับไปที่ ถนนเนาะ ไปถึงถนนก็ จะขอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นวิวเหมือนจะซ้ำๆ มันกว้าง โอ้ ถ่าย10คลิปก็ไม่หมดดอกเด้อเนี่ย อันนี้ก็ วันนี้ยายเอาแค่2คลิป เอาแค่2คลิป อาจจะเห็น แต่หัวยายเด้อ ยายให้ดูวิว เพราะยายดูกล้องไม่ได้ ดูกล้องเดี๋ยวยายสะดุดก้อนหิน แล้วทางเขาเดินมาจากตรงไหนเนี่ย เห็นแต่รอย เท้า ถ้ายายจะเดินตามรอยนี้นี่ มันจะถึง จุดหมายปลายทางไหม จะไปถนนใหญ่กับมัน จะถึงจุดหมายปลายทางไม่เห็นแต่รอยเขาเดิน เขาก็คงจะเดินมาดูไอ้ตรงนี้แหละ ที่ยายส่งเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเดินตามรอยเท้านี่มันจะใกล้กว่าไหม รอยทางคนเดินไอ้จ้า <laughs> เพื่อนๆที่บอก ยายดูแลสุขภาพด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงยาย การที่ยายเดินมันก็ดูแลสุขภาพนะโอ้นี่มันเดินออกไปทางถนนใหญ่จ้ะ เขาคงเดินมาดูวิว ไอ้ตรงที่ยายถ่ายเมื่อกี้เนี่ย ยายก็คิดถูกนะ <laughs> คิดถูกนะที่เดินมา เอามีแดดจ้ะ มีแดดอ่อนๆเด้อพี่น้องจ้ะ มีแดดอ่อนๆ อุ้ยจะพาทางลัดไปถึงไหนเนี่ย ทางลัดนี่จะพาไปถึงไหน ส่องเอาหน้ายายมันจะอิ่ม <laughs> ส่องข้างๆเลยแก้มมันตอบ แก้มมันตอกครับพี่น้องจ๋า พอยายผอม ลดก็ได้7 กิโลเอง ลดความอ้วนใน7 กิโล อ้าวเขาก็เดินตามซอกตามมุมดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ แต่เขาทำถนนทางนู้นแล้วเขาก็ไม่ทำตรงนี้ให้เห็นหรอก พูดถึง เขาก็ไม่ทำตรงนี้ให้เห็น คนอยากเดินก็เดินมาเอาเอง เขาก็น่าจะเดินลัด มาบ่อยจน เป็นทาง <laughs> เราก็เดินตามนี้แหละ อะตะ <laughs> เดินจะร้องเพลงไปด้วยก็ จะร้องให้เพลงให้เพื่อนๆฟังก็ กลัวจะหอบถ้านั่งแล้วร้องเพลงอะโอเคอยู่ <laughs> ยายน่าจะทำ YouTube ตอนยายเป็นสาวเนาะเพื่อนๆจ้ะ ยอมรับนะว่าตอนที่ยายเป็นสาวนะยายแข็งแรงมาก ยายแข็งแรง แล้วยายผอมเนาะ ยายเคยเอารูป เก่าๆลงเนาะ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้ว รูปเก่าๆของยายน่ะ มีตอน อายุ25 26ก็ไม่มี รูปไม่มีมีแต่ตอน30กว่า40 40 40อัพ รูปที่ถ่ายเพราะแต่ก่อนนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูป อยู่ประเทศไทยไม่ค่อยได้ถ่าย มาถ่ายอยู่ประเทศไอซ์แลนด์นี่แหละ แล้ว เขาจะเดินตัดไปตรงไหนเนี่ย ยายก็เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะ ถ้ายายไม่ลงคลิปเนี่ย จะ เดินหาทางออกได้ไหมเนี่ยไกลขันป๊าดอยู่ดีๆก็เดิน ตามทางเข้ามาก็ไกลนี่เนี่ย ไปดู ไปหาจบคลิปอยู่ก้อนหินนั้นมันได้ไหมนะ ทำไมมาทางนี้ล่ะ ทางเขาเดินโอ้นี่ หาจบคลิปตรงนี้ <laughs> หาจบคลิปอยู่ตรงนี้ จะเดินลงไปอีกเหรอยาย อุ้ยตรงนี้ก็ สวย ยายส่งให้ดูเด้อ มันก็สวยคันนะ แต่ยายไม่ได้ลงไป อ่ะบางทีอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ บน เดินลงไปไม่ได้แล้ว เที่ยวหน้าคลิปหน้า เอ้ามันใกล้ใกล้จะถึงถนนใหญ่แล้ว อีกนิดนึงนะเพื่อนๆ จะทะลุถนนใหญ่แล้ว เนี่ย เอาวิวตรงนี้แล้วก็จบ งั้นจะยาว เดินสะดุดอาจจะยึกยักยึกยักเด้อพี่น้องจ๋า มันก็มีแต่ สวยๆนะพูดถึง มีหน้าแล้วเขาถึงลัดไปตรงนี้ เพื่อนๆเห็นหินตรงนั้นไหม เอากล้องจับไม่เห็นนี่ กล้องทำไมจับไม่เห็นนะ ยายก็วนให้ดูด้วยเนี่ย ว่ากล้องจับเห็นไหม นี่ ยืนอยู่บน หุบเขา <laughs> เดี๋ยวยืนอยู่บนหุบเขาแล้วลง จบคลิปเนาะ ป๊าดมันลึกขนาดนั้นเชียว มันลึกเด้อพี่น้องจ๋า มันลึกเด้อเนี่ย เดี๋ยววันหลังยายจะต้องมาถ่ายตรงนี้ ยายยืนอยู่บน ปากหลุมเด้อพี่น้องจ๋างามงาม เนี่ยปากหลุม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง มีคู่ครองก็ขอให้รักกันตลอดไปนะคะ ยายก็จะเดิน กลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพามาเที่ยวใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 